สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะนำเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2530 มาให้รับชมนะครับผมและก็จะมาบอกนะครับว่าเหรียญ5บาทแบบนี้มีบางพ.ศ.ที่มีราคาแพงถึงหลักแสนเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวชมด้านหลังเหรียญครับผมคือตามที่เราเคยเห็นเคยพบเจอหรือมีอยู่นั้นส่วนมากก็จะเป็นปีพ.ศ. 2530 หรือพ.ศ. 2531 นะครับผมแต่มีบางพ.ศ.นะครับ ที่นักสะสมตามหาและมีราคาถึงหลักแสนนั้น คือปีพ.ศ. 2529 นะครับผม ถ้าท่านใดมีเหรียญแบบนี้อยู่ที่บ้าน ให้ท่านสังเกตดูปีพ.ศ.หน่อยนะครับ ว่าเป็นปีพ.ศ.อะไร ถ้าหากว่าเป็นปีพ.ศ. 2529 นั้น แสดงว่าเป็นเหรียญหายากและมีราคานะครับผม ส่วนปีพ.ศ. 2530 กับพ.ศ. 2531 นั้น ก็ยังถือว่าหาได้ง่ายอยู่นะครับตามร้านหรือแผงขายเหรียญนะครับผม แต่ก็จะมีราคาที่เกินหน้าเหรียญนะครับผมให้ท่านสังเกตนะครับให้ท่านสังเกตที่ปีพ.ศ.นะครับ ถ้าเป็นพ.ศ. 2529 นั้นเป็นเหรียญหายากนะครับผม ที่นักสะสมตามหานะครับ ก็จะมีราคาถึงหลักแสนนะครับผม อาจจะ 200,000 300,000 เลยนะครับแล้วแต่สภาพ ของเหรียญนะครับผมส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญพ.ศ. 2530 นะครับ ที่นำมาให้ชมเป็นตัวอย่างอยู่นี้นะครับผม เพราะว่าเหรียญ ปีพ.ศ. 2529 นั้นผมก็ไม่มีนะครับผม ก็เป็นเหรียญที่ผมสะสมไว้เองนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับผมก็ถือว่าสภาพยังใหม่นะครับผม แต่ราคาก็ ยังไม่แพงนะครับ ยังหาได้นะครับผมตามร้านหรือแผงขายเหรียญนะครับ แต่ก็จะมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับผมให้ท่านสังเกตนะครับท่านใดที่มีเหรียญแบบนี้อยู่ที่บ้านนะครับผมไม่แน่อาจจะเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2529 ก็เป็นได้นะครับผมให้ท่านสังเกตที่พ.ศ.นะครับ ส่วนเหรียญปีพ.ศ. 2531 จะหายากกว่าปีพ.ศ. 2530 นะครับผม ซึ่งราคาก็จะแพงกว่านะครับส่วนปีพ.ศ. 2530 นี้ยังพอหาได้นะครับผม ตามแผงหรือร้านขายเหรียญนะครับ แต่ก็จะมีราคาที่เกินหน้าเหรียญนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ